ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture ช่องของคนรักรถตัวจริงเสียงจริงสถานีสำหรับผู้หลงใหลในรถยนต์ความเร็วและไลฟ์สไตล์บนท้องถนนถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนไว้ เพราะเราจะพาคุณอัปเดตกับรถรุ่นใหม่ รีวิวเด็ดและทุกสิ่งที่คุณต้องรู้บนเส้นทางสี่ล้อ และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอย กับ Honda City สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดมาดูกันว่าเจ้า City รุ่นใหม่นี้ยังคงครองบัลลังก์รถซีดานเบอร์หนึ่งหรือไม่ Honda City สองพันยี่สิบหก เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วและบอกเลยว่าไม่ใช่แค่การ Minor Change ธรรมดา แต่มันคือการยกระดับครั้งใหม่ที่ทั้งเฉียบขึ้นทันสมัยขึ้น และยังคงกลิ่นอายความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Honda ไว้อย่างครบถ้วนด้านหน้ารถถูกดีไซน์ใหม่หมดกระจังหน้าดูดุดันมากขึ้นพร้อมไฟหน้าเลดที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย กันชนหน้าและล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูมีมิติ และให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังเรียบลื่นส่งเสริมอากาศพลศาสตร์ได้ดีเยี่ยม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่ก้าวกระโดด วัสดุบุนุ่มการเย็บตะเข็บที่ละเอียดและการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างลงตัวหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบลอยตัวเป็นจุดเด่นใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานลื่นไหลพร้อมระบบเสียงแบบ แปด ลำโพง และหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วที่แสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจนทุกสถานการณ์ ในด้านเครื่องยนต์ Honda ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ที่เชื่อถือได้ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดีขึ้น แต่ถ้าคุณมองหาความประหยัดที่เหนือชั้น รุ่น E เอช อี วี Hybrid คือคำตอบด้วยระบบไฮบริดที่รวมเครื่องยนต์เบนซินแบบ Atkinson Cycle เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่ลื่นไหล เงียบและประหยัดน้ำมันถึงกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตร ลิตรมอบประสบการณ์ที่ใกล้เคียงรถ อี วี โดยไม่ต้องชาร์จไฟ เรื่องความปลอดภัย Honda City สองพันยี่สิบหก ยกระดับอีกขั้นด้วยระบบ Honda Sensing ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนและช่วยเบรกก่อนการชน ระบบเตือนออกนอกช่องทางจราจร และไฟสูงอัตโนมัติพร้อมถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องมองหลังเรียกได้ว่าปลอดภัยรอบด้าน เบาะหลังของ City ยังคงเป็นจุดขายด้วยพื้นที่วางขากว้างขวางเบาะนุ่มสบายและพื้นรถที่เกือบเรียบเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง พร้อมม่านบังแดดด้านหลังพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถยังคงจุได้มากตามสไตล์ของ Honda อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันน่าประทับใจ รุ่นเบนซินทำได้ราว สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตร ลิตรส่วนรุ่นไฮบริดทำได้เกิน ยี่สิบหก กิโลเมตร ลิตรและที่สำคัญคือค่าบำรุงรักษายังคงประหยัด พร้อมศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้เป็นตัวเลือกที่วางใจได้ในระยะยาว ในเรื่องของราคา Honda ยังสามารถตั้งราคาของ City สองพันยี่สิบหก ได้อย่างแข่งขันในตลาดโดยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ ตั้งแต่รุ่นมาตรฐานไปจนถึงรุ่นไฮบริดที่ครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมืองที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน หรือครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง Honda City รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด สรุปแล้ว Honda City สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาอย่างสง่างามมันไม่ใช่แค่รถซีดานแต่คือสไตล์ที่คุณขับความล้ำที่คุณใช้และความมั่นใจที่คุณสัมผัสได้ในทุกเส้นทาง มันคือรถสำหรับคนที่ต้องการมากกว่าการเดินทางธรรมดา สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ ไม่อยากก้าวไป เอส ยู วี แต่ก็ไม่อยากลดระดับคุณภาพ Honda City สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Drive Culture ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง คุณคิดอย่างไรกับ Honda City สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ หรือคุณมองว่ารุ่นคู่แข่งมีความคุ้มค่ามากกว่า มาแชร์มุมมองกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขับขี่ปลอดภัยมีสไตล์และใช้ชีวิตบนเส้นทางในแบบ Drive Culture